สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Seenothing ครับ
ว่าไง
อืม
โอ้สองตัวเลยว่ะ
มันมาจีบกัน
ตัวผู้นี่งามมันก็ปลาพอไหม พี่เห็นบ่วะนี่
มา จีบกันยังวะ
เรียกสอบกูวะ เห็นบ่เห็นตัวมัน
เห็น
ลุงดูปลาช่อนจีบกันลุง เดี๋ยวปลาช่อนจีบกัน เห็นไหม ตัวเบลอเลย เรียกสอบครูวะ โอ้ไม่เคยเห็นที่เทียภาคเลย ฮะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มันเพิ่งเคยเห็นนะนี่ สมมันยังไงงอ ไปนู่น มันตามนี้
ไอ้มันแค่อันนี้เล่นกันพอมัน นั้นมันก็พอเวลามันไข่มันก็ไปฉีดหัวเชื้อใส่
บินเร็วๆบินเร็วๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ตัวใหญ่เหมือนกันนั่นนี่ ปลานิลเราเยอะ นี่
เข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
นั่นใหญ่
เข้าถ้ำแล้วมั้ง
มันพันลุง
พันกันน่ะ
พันกัน แล้วมันจะพันกัน หลบเข้าไปข้างใน
เฮ้ย ถูกไหมท่านลุง ถ่ายรูปไว้
นั่นไงออกมาแล้วพี่
บอกว่า
มาแล้วเนี่ย
หัวแล้วลุง เนี่ยมันเคยเห็นในทีในบีนะ น่ะ ถ้าหนังจีบเป็นอย่างนี้เหรอวะพี่อย่างนี้เหรอ
นี่แหละเดี๋ยวมันก็พลิกตัวใส่กันปลาช่อน
แม่งเข้าไปนู่นแล้วหาเอ้ย
ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ Seenothing แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ